อ่าเกมในครึ่งเวลาหลังครับบอลนี้กลับลงมาทำการแข่งขันกันต่อสำหรับเกมระหว่างป๋าหมีกับทางด้าน King Devil ในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับ ในรอบที่สองครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้แม่ดูครับเปียยังไปแก้กลับมาได้ครับแม่ป๋าหมีเหนียวจริงครับ บอยเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับตี ในครึ่งเวลาหลังน่าจะต้องมีการแก้เกมแล้วสำหรับป๋าหมีครึ่งแรกนี่โดยเฉพาะเกมลุกนี่ไม่กระเตื้องเลยครับ ครึ่งหลังนี่ต้องหลากหลายกว่าเดิมครับ ถ้าจะไปเล่นแบบเดิมนี่สกอร์พวกเขาตามหลังอยู่ครับ ตีเอาแล้วให้น้ำหนักโอ้โหเนี่ยเกือบขาดครับตี พลิกแล้วให้มาเบสโอ้โหจะแตะให้เพื่อนเบาเกินไปครับ เตะทิ้งออกมาก็ไม่มีใครอีกครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเจ๊หมวย บอย แหม ยังไงครับ ทะลุกลับมาตั้งกันใหม่ครับเจ๊หมวย โยกแล้วตัดเข้าในเปลี่ยนแกนขึ้นมาทางขวาบอยให้เร็วจังหวะนี้ไม่ผ่านอาร์มครับ ในครึ่งเวลาหลังเปลี่ยนเอาทางด้านอาร์มกับมุดลงมาครับแล้วก็บีครับสามคนครับของ King Devil พิพงษ์ด้วยครับ โอ้เรียกว่าเปลี่ยนยกชุดเลยครับสำหรับ King Devil ครับ คนที่อยู่ในตั้งแต่ชุดแรกอ่ะน่าจะมีแค่ทางด้านเนสกับเอ็มครับ นอกนั้นสามสี่คนนี้เปลี่ยนรวดเลยครับ บางทีการเปลี่ยนตัวเยอะๆแบบนี้ลูกเกมอาจจะเสียเหมือนกันครับบางทีเล่นกันลงมาแล้วแผนมันไม่เหมือนเดิมครับ ดีดไม่ผ่าน ให้ออกมาทางซ้ายครับบอยตัดเข้าในแล้วจังหวะนี้โดนซากิตครับแม่ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกครับ บอยมายิงไม่ผ่านกำแพงครับจังหวะสองพี่ตุ๊กหนุนอีกทีอ้าวแล้ว โอ้ เสียฟาวไปก่อนครับว่าจังหวะนี้ โอ้นี่ถ้าไม่ฟาวมีโอกาสครับสักครู่ได้มง เช็ดครับเบียร์ครับแต่ว่าลูกนี้ฟาวไปก่อนครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับของคิงเดวิลครับ ว่าคู่นี้สกอร์นำหนึ่งศูนย์นี่อะไรก็จะเกิดขึ้นได้ครับขอแค่ประตูเดียวครับ ถ้าเป็น ป๋าหมีได้ครับก็จะกลับสู่เกมแต่ถ้าเป็นคิงเดวิลได้ประตูที่สองขึ้นมาโอ้โห เรียกว่า ลำบากเลยครับ เบียร์ ล็อกเข้าในมาต้องคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ พี่ตุ๊ก มองแล้วเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับบอยดูลงสวยครับ จ่ายทะลุมาสวยแล้วจังหวะนี้เป็น โอ้ล็อกแล้วยังไงครับ ล้มไปผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกมครับว่าอาร์มแล้วจังหวะไป อัดกันกับทางด้านว่าผู้เล่นของ ป๋าหมีครับ นี่จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเป็นลูกฟาวล์จังหวะที่ไปชนกันครับเพราะว่าเบนนี่พยายามจะเล่นที่บอลครับไม่ได้เจตนาไปสกัดทางด้านคิงเดวิลแต่ว่า พอมีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยมาดูครับนอนกองอยู่ที่พื้นสนามเนี่ยผู้ตัดสินเลยเป่าหยุดเกมมาดูอาการก่อนครับ อาร์มครับเพิ่งจะลงมาใหม่ครับในครึ่งเวลาหลังครับ น่าจะกลับมาเล่นต่อไหวครับ เจ๊หมวยโอ้โหขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมา ตี เอ้ากระดกออกมาแหมเตะทิ้งออกมาได้ครับ ตีตาเข้าในสวยครับจะแหวกไปจังหวะนี้ไม่ได้ครับปีเนตกระดกลูกนี้เอ็ม ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห นี่จังหวะนี้ทิศทางร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอ้นี่อาจจะไม่มีความแรงครับลูกบอลที่พุ่งไปแต่ว่านี่ครับโอ้โหเอ็ม ต้องให้เครดิตเลยจังหวะนี้นี่ดูยิงนี่ผลักเข้าไปที่เสาสองครับแล้วตู้ครับ ลูกอาจจะไม่แรงมากนะแต่ว่าทิศทางนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมบูรณ์แบบครับสองประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับคิงเดวิล โอ้โหนี่เข้ารอบมาในฐานะอันดับที่สี่ครับเจออันดับสามอย่างป๋าหมีครับคนละกลุ่มกันครับ โอ้แล้วดูว่าตอนนี้เป็นไปได้ครับนำสองศูนย์แล้วครับคิงเดวิล บอยทิ้งเข้าหนาวแล้วจังหวะนี้แย่ทิ้งออกมายังดีครับข้างหลังไม่มีใครครับเก็บกลับมาได้ครับตุ๊กเบียร์ ตามฟ้าออกมาทางซ้ายตีโดนเล่งเข้ามาจังหวะนี้เบิ้ลจังหวะเดียวบอย ข้ามมาอีกทีทางขวาเบียร์ โอ้โหยกบอลหลบมาสวยมากครับตอนนี้โอ้โหแต่ตัดสินใจยิงไม่ดีครับ เป็นตั้งแต่จากฝั่งประตูของคิงเดวิลขึ้นมาครับเล่นสั้นครับมุด ชิปเข้ามาทางซ้ายไหม ข้างหน้ามีคนเดียวเอ็ม ชิปยาวมาแล้วเอ็มโอ้โหมงไม่โดนครับจังหวะนี้ บอยแต่ออกมาทางซ้ายครับตี บอยอย่างน้อยๆต้องไล่ตีไข่แตกมาให้ได้ซะก่อนแล้วป๋าหมีดูครับแล้วจะโอ้โหหลบมาสามสี่คนเปิดไม่ผ่านจังหวะสองปั๊มที่บอล ปั๊มกันอีกทีหนึ่งแล้วดูครับพี่ตุ๊กเปิดมาบีแย่งกลับมาได้ครับคิงเอวิวแล้วดีลงมาทางซ้ายไม่ผ่านเบนครับ ปืนทางซ้ายมายิงไกลแล้วโอ้โหปัดทิ้งได้ครับ จังหวะสุดท้ายตีไม่ให้ออกครับ แม่บอลมันออกข้างไปก่อนนิดเดียวครับจังหวะนี้ ตูมไกลมาไม่ผ่านพี่ตุ๊กก็มงทิ้งออกมาแล้วจะสวนกลับครับ บอยไปคนเดียวครับ ให้ทางขวามาเบนซ์เรายิงยัดลูกนี้มาก็ยังติดเซฟเสาตู้ครับ ออกมายืนกลางแข้งกลางขาแล้วมาครับ เรียกว่า ปิดมุมได้ดีครับผู้เสาตู้ของคิงเดวิลครับ ไปต่อแล้วลูกนี้ชนในฟ้าว่าจังหวะไปกระแทกครับอาร์ม เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกทางด้านขวาครับของป๋าหมีครับสองประตูนี่อาจจะมองว่าจะบอกว่าเยอะก็เยอะแต่ไม่เยอะก็ไม่เยอะเพราะว่าถ้าเกิดได้ประตูกลับมาเนี่ย ต้องอย่าลืมว่ามีเกมหนึ่งครับโอ้โหแล้วมาเป็นได้โบกลูกนี้ยังติดแซฟผู้สามตัวครับเราทุ่มเร็วขึ้นมาเอ็มคนเดียวข้างหน้าจะไปต่อได้หรือเปล่าเอาแตะเข้าขวาได้เอ็มเข้าซ้ายทีหนึ่งยิงแล้วก็โอ้โหมาติดเซฟเหมือนกันครับ บอลโอ้โหไปออกด้านหลังเลยครับ ได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ เป็นไรพี่พงษ์ โอ้โหนึกว่าเจ็บ บอยคนเดียวโอ้แล้วจังหวะนี้มามาจากด้านหลังครับเอ็ม เนี่ยจังหวะบอยทำเกม counter attack ขึ้นมาเนี่ยดูครับไม่ค่อยมีตัวเข้ามา ตามมาช่วยครับสนับสนุนครับ เกมลุกขึ้นมาแต่ละครั้งนี่ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวครับสำหรับผู้เล่นของทางด้านป๋าหมีครับ วันนี้เกมที่พวกเขาต้องการคือต้องการเกมลุกครับ แต่วันนี้ทำเกมลุกได้ไม่ค่อยดีครับ ให้ออกมาทางขวาเบียร์ไปเองครับตอนนี้ครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับตี โยกเข้าในแล้วโอ้โห แม่จังหวะนี้เพื่อนไม่รู้กันอีกครับ แม่จังหวะแบบนี้ยังให้บอลกันขาดขาดกันเกินนะสำหรับป๋าหมีครับหลายๆจังหวะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ กระโดดออกมาทางซ้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับ เปิดยัดเข้ามาเสาสองเอ็ม บี บังอยู่ครับพีเราก็ดูครับบอยโอ้โหฟาไปแล้วครับ ตัดเข้าในมาตั้งกันใหม่ครับเดีย เจหมวยแม่พลิกหลบได้แล้วฝากออกมาซ้ายครับตีคืนอีกทีนึง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่ตุ๊ก ตัดเข้าในมาจังหวะนี้จะแหวกสอง ฟาวตั้งแต่จังหวะแรกครับ นี่ผู้ตัดสินก็มาดูจังหวะที่สองว่าเล่นต่อไม่ได้เลยย้อนกลับมาให้ได้ฟาวครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ โอ้จะเปลี่ยนทั้งสองทีมเลยครับตอนนี้ครับทั้งคิงเดวิลแล้วก็ป๋าหมีครับ เอาละฟรีคิกยกมาในกรอบเขตโทษชกทิ้งออกไปได้ผู้สาตูจังหวะสองไม่มีใครครับพี่ทุ้งฝากออกมาโจ๊กเกอร์มองข้างในกรอบโอ้โหแต่เปิดไม่ดีครับ เปิดก็ไม่ผ่านอีกครับมานี่ครับมัน ตัดขาดเกินเกินครับ โอ้แล้วก็ทุ่มไม่สุดแขนครับที่ไปทุ่มหยอดหยอดครับ แจ็ค จะสวนกลับครับคิงเดวิลฝากออกมาทางขวาบี จับบอลแรกยาวนะโอ้โหจะจ่ายให้เพื่อน ลูกนี้นี่เล่นไม่ได้ครับให้บอลแรงไปเยอะครับ จะมีการเปลี่ยนตัวหน้าสนามครับ เอาเนสออกแล้วตอนนี้ โอ้แล้วมาสวยเบนไปต่อเข้าขวายิงแล้วเราเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับคนเดียวโซโล่แต่กลางสนามครับเบนครับโอ้โหนี่ครับ ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับอย่างน้อยๆนี่ เอาครับว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกเจ็ดนาทีครับ เหลืออีกแค่ประตูเดียวครับที่ต้องการครับสำหรับป๋าหมีครับขออีกหนึ่งครับเป็นอย่างน้อยครับเพื่อจะแบ่งแต้มกันในเกมนี้ครับ เกมนี้ถ้าเกิดมองแค่เสมอก่อนนี่มีสิทธิ์แล้วครับตอนนี้สำหรับป๋าหมีครับ ต้องอย่าลืมว่ามีอีกเกมหนึ่งครับที่เราต้องเจอกันอีกครับ เอ้าแจ็คจับแล้วดิดโอ้ นี่ครับแม่ เรียบร้อยแล้วมาเต้นท่าละตาลิดซะอีกครับแม่จริงๆเจ้าตัวที่ชอบอาร์เซนอลครับแม่เด็กปืนใหญ่มาโอ้โหดูครับ โอ้ลงมาในสนามไม่กี่นาทีครับแจ็คครับโอ้โหนี่ เพิ่งจะได้เมื่อสักครู่ครับป๋าหมีดูครับบทจะเสียเสียง่ายเหลือเกินครับ จังหวะเปิดข้ามหัวกองหลังมาครับตัวสุดท้ายครับแล้วก็แจ็คครับโอ้จับบอลแรกดีครับแล้วจังหวะสองดีดผ่านตรงเสาตูเข้าไปครับ เป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้โหนี่ครับคิงเดวิล เพิ่งจะเสียกลับมาแล้วครับ ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับป๋าหมี ลำบากแล้วตอนนี้ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับปุ๊บ เปิดยาวโอ้โหไม่แม่นครับ ทุนขนานเส้นมาแจ็คบังแล้วจะไปเล่นต่อไม่ได้ครับป๋าป๋าหมี เบนเจอลุมสองแขวกไปได้เอาเปิดมาเสาสองโอ้โหขึ้นก็ไม่ถึงอีกครับ เออจังหวะแบบนี้ยังไม่ค่อยประติดประต่อกันนี่ต้องบอกว่าเล่นกันไม่รู้ใจครับวันนี้สำหรับป๋าหมีครับ ให้บอลกันขาดขาดเกินตลอดครับ แจ็คโมงเช็ดได้เล่นต่อไม่ได้บอย บางอยู่ครับบอย ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ข้ามฟากออกมาทางขวาไม้เก็บได้แล้วจะสวนกลับก็คิงเดวิล ชี้ออกมาย้อนกลับมาทางซ้ายทีครับไม้ ตัดเข้าในมาแล้วแจ็คโอ้โหนี่ครับ มงแล้วเรียบร้อยครับนี่โอ้โห แจ็คนี่ปกตินี่เป็นกองหน้านี่โอ้โหมีอยู่เกมหนึ่งนี่ไปยิงได้หลายๆลูกครับถ้าใครยังจำกันได้ครับเล่นอยู่ทีมก่อนครับ แต่ย้ายมาอยู่คิงเดวิลนี่ยังต้องบอกว่าจะไม่เคยยิงได้เลยครับโอ้เกมเดียวยิงสองประตูครับแล้วสำคัญด้วยครับนี่เป็นรอบที่สองครับในเกมที่ต้องบอกว่าเป็นบอลถ้วยนี่มันคนละเรื่องกับดิวิชั่นลีกครับ โอ้ถ้าเป็นบอลลีกนี่นัดนัดนี้แพ้แมตช์หน้าแก้ตัวได้แต่ว่าโอ้โหจริงๆแมตช์หน้าก็มีแต่ว่าโอ้โหสกอร์แบบนี้มันค่อนข้างจะ โหดร้ายสำหรับป๋าหมีครับ โอ้โหเสียสองประตูติดต่อแจ็คนี่ไปมาเป็นลุ้นแฮตทริกไปเลยครับ โอ้โห ตามชิง โอ้วันนี้ป๋าหมีนี่เล่นผิดฟอร์มเลยครับผู้เล่นหลายๆคนนี่ พาเลทกันฟอร์ม drop วันนี้ครับโอ้โหนี่เล่นต้องบอกว่าโอ้ฟอร์มตกครับสำหรับป๋าหมี ตัวผู้เล่นที่จัดลงมานี่ล้วนแต่เป็นตัวหลักทั้งนั้นครับ อ่ามาดูฟรีคิกครับจะไล่มาอีกสักประตูหรือเปล่าแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ผ่านกำแพงมาแล้วครับ ไม่ได้ครับโอ้โห ตีบอลยาวขึ้นมาก็แหมเก็บได้ครับอ่าจะสวนกลับครับตี ให้มาเบสเนี่ยเกมของ speed มันไม่มีครับสำหรับป๋าหมีวันนี้ครับ speed บอลนี่ต้องบอกว่าเป็นรองทางด้านคิงเดวิลครับการให้บอลเท้าสู่เท้านี่เร็วกว่าเยอะครับคิงเดวิลครับ แหมจับบอลจะหลบไม่ได้ครับ ตี ปู กลับไปตั้งกันใหม่ครับบี โอ้โหจ่ายมาสวยด้วยครับแจ็ค รอเพื่อนแล้วฝากมา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ดูครับเล่นกันต้องบอกว่าตอนนี้เต็มพื้นที่ครับอาร์มแหมลองยิงเองครับ <laughs> เคยยิงเข้ามาก่อนครับอาร์ม เป็นลองส่องไกลซะเลยครับ สกอร์นำอยู่หลายประตูครับ เจหมวย ฝาทางขวาตีให้สวยแล้วจังหวะนี้บอย นี่จะให้เพื่อนนี่จังหวะจ่ายทะลุช่องวันนี้ไม่รู้กันเลยครับ ขอกลับมาได้ครับ ป๋าหมีอย่างน้อยๆน่าจะขออีกสักลูกนี่โอ้โหแม่เต็มหน้าอกเลยตอนนี้ผู้สาวตู่ครับ ยังชกทิ้งเอาไว้ได้ครับไปลูกทุ่มทางขวาของป๋าหมี ขอสั้นๆมาบอย ขยับไปแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ
บอกบอกตัวเองอะ
อ่ามาดูฟรีคิกทางด้านขวาครับของป๋าหมีจะมีลูกสูตรหรือเปล่าครับให้มาสวยแล้วตัวนี้ยิงโอ้ยตรงกรอบไปอีกครับนี่ครับให้ลูกสูตรย้อนแถวสองมาครับเป็นตีวิ่งขึ้นมาซัดด้วยซ้ายครับ อ่าบอลมันก็ไม่ตรงกรอบอีกวันนี้เล่นโอ้โหต้องบอกว่าไร้จินตนาการอย่างแท้จริงเลยครับโดยเฉพาะแนวรุกนี่โอ้โห ต่อบอลกันไม่ติดเลยครับวันนี้ตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ครับเอ้าแล้วมาอีกแล้วครับโอ้โห ลูกแบบนี้นี่โอ้ดูครับยังกดดันกองหลังของป๋าหมีได้ดีเหลือเกินครับจังหวะบอลเปิดมา ห้าสิบ ห้าสิบ กับผู้สาวตู่กองหลังครับ แต่มุมทางด้านขวาครับโอ้คิงเดวิลตอนนี้เล่นด้วยความมั่นใจแล้วครับ ปาดเข้าในมาเราจะหลบไปสองโดนสกิดครับลูกนี้มา นี่ครับความสามารถเฉพาะตัวครับ แล้วเอาทางด้านปุดออกส่งออฟลงไปอีกทีครับอ่าคิงเดวิล อ่าแล้วฟรีคิกทางด้านขวาครับของคิงเดวิลจะมีลูกสูตรหรือเปล่าถ้ายิงเลยก็ต้องบอกว่ามุมมันแทบจะไม่มีนะตรงนั้นครับกำแพงยืนสองคนครับ ถ้ากำแพงไม่แตกซะก่อนครับ เอ้าแล้วต้องหูยิงไม่โดนไม่เต็มแล้วแม่จังหวะนี้หันหน้ามาโถเกือบจะเจอผู้เล่นของคิงเดวิลนี่ต้องเตะทิ้งออกหลังไปก่อนครับ ไปมุมในด้านซ้ายครับ เปิดเสาแรก ไม่ผ่านครับชันแหลบออกหลังไปยังได้เป็นเตะมุมอีกทีครับ เปิดยัดเข้ามา จังหวะสุดท้าย แจ็คแหมลื่นดีครับจังหวะนี้เบียร์ โยกเข้าในมา ให้ขึ้นหน้ามาแล้วบอยจังหวะนี้ล็อกไม่ผ่านในตัวยังได้ทีหนึ่ง เปิดยัดมาเบนเน่งๆจริงติดบล็อกแล้วก็โอ้โหแต่ที่แถวสองเบียร์กระดกเบนอีกทีหนึ่งมงแล้วก็ตามมาเล่นต่อ บอย ตัดเข้าในแล้ว โจ๊กเกอร์โอ้โหตู้ตอนนี้ผูกขีดกันอยู่ เปิดยัดไม่ผ่านเลยครับแล้วสามคนครับตอนนี้ครับโอ้โหคิงเดวิลยังไงครับ ขึ้นมามีสามคนยิงเองเสาแรกชนเสาจังหวะสองอุ้มยิงด้วยซ้ายอีกหนึ่งไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วจะมีงานเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ โอ้โหนี่มาแต่ละชุดนี่ต้องบอกว่า มีลุ้นถึงประตูตลอดครับคิงเดวิลครับแล้วหลุดมาทีนี่เป็นหน้ากระดานครับ เล่นรับแล้วโต้กลับนี่ต้องบอกว่าเกมแบบนี้มันเข้าทางเลยครับ แล้วผู้เล่นนี่มีความเร็วครับในแนวรุกครับของคิงเดวิลครับ เปิดยาวขึ้นมาทางซ้ายครับเปิดจังหวะเดียวไม่ดี เอ้าแล้วผูกขิดกันจังหวะสุดท้ายล็อกไม่ได้หรือเปล่าครับโอ้บี แล้วไปเล่นกันหน้าโกจังหวะนี้ตู้ก็เปิดชันแลบไม่ออกด้วยครับ โอ้แล้วหลุดเดียวครับบิ๊กเอ็ม ยิงติดเซลกับตู้จังหวะสองยังได้ทีหนึ่งล็อกไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับมาแล้วสามคนครับเจ๊หมวยแทงทะลุช่องเบี้ยยิงติดเซฟอีกครับโอ้โห ลูกนี้ถ้าได้มานี่เกมต่อไปเล่นน่าจะง่ายขึ้นครับ โอ้โหนี่ยังตามอยู่สามประตูครับความห่างครับบอย เปิดยัดอีกทีหนึ่งไม่ผ่านบีครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเวลาช่วยต้องบอกว่าระฆังช่วยพอดีครับ โอ้เดี๋ยวเชิญผู้เล่นสองทีมที่กลางสนามเลยครับ เชิญเลยครับทั้ง สองทีมครับโอ้โห โอ้โหนี่เกมคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับในรอบที่สองครับสำหรับฟุตบอลถ้วยครับก็เรียกว่า เป็น King Devil ครับโอ้วันนี้นี่ครับเล่นได้ดีกว่าแล้วก็ใช้ต้องบอกว่าแท็กติกที่พวกเขาวางมานี่รับแล้ว counter attack โอ้ได้ผลจริงๆครับ เอาชนะป๋าหมีไปได้ครับโอ้โหสี่ประตูต่อหนึ่งครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับ ทั้ง King Devil แล้วก็ป๋าหมีด้วยครับจังหวะ